นิยายเสียง เรื่อง อัศจรรย์แห่งชีวิต เขียนโดยอินทนิน ตอนที่ 11 โอกาสดีๆ หลังจากกิจกรรมแรกของคณะเสร็จสิ้นลง สี่สาวก็เตรียมตัว กับการสอบปลายภาคที่จะมาถึงในอีก1 เดือน แก้วอ่านหนังสือถึงไหนแล้ว หนูนาถามเพื่อน อ่านและสรุปจบ4 วิชาแล้ว เดี๋ยวเรานัดใบหม่อนกับป่าน ติวกันก่อนสอบ1 สัปดาห์ดีไหม หนูนาปรึกษาแก้ว ดีเลย แก้วก็คิดอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอสองสาวมาก่อน แล้วค่อยนัดกันอีกทีเนาะ ว่าแต่วันนี้พี่ๆที่คณะเขานัดประชุมปิดภาคเรียน หนูนารู้เปล่า พี่เขาจะประชุมกันเรื่องอะไร เท่าที่เราได้ยินมานะ เทอมหน้าพวกพี่ๆเขาทำละครเวทีอะไรประมาณนั้นนะ คงจะประชุมเรื่องนี้มั้ง หรอ ตื่นเต้นเนอะ บอกตรงๆนะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มีโอกาสมาสัมผัสอะไรที่ใกล้ชิดแบบนี้ อยากมีส่วนร่วมกับกิจกรรมแบบนี้จังเลย หนูนาคิดเหมือนแก้วไหม ยังไงอะแก้ว ช่วยอธิบายหน่อย หนูนาอยู่ตั้งเชียงใหม่ ไม่ได้ติดตามอะไรแบบนี้หรอก แก้วหมายถึงว่า ตัวแก้วเมื่อก่อน เวลาที่คณะนี้หรือคณะอื่นๆ จัดละครเวที เวลาที่แก้วรู้ข่าว แก้วก็จะหาเวลามาดูละครเวทีบ่อยๆ และคิดไปว่าถ้าได้มีโอกาสมาเรียนที่นี่ แก้วก็อยากจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของละครเวทีกับเขาบ้างนะจ๊ะ จนกระทั่งมาถึงวันนี้ ตอนนี้แก้วได้มีโอกาสมาเรียน แก้วก็เลยรู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะหนูนา อ๋อ แบบนี้นี่เอง มีหน้า ดูแก้วตื่นเต้นจริงๆด้วย การประชุมของพี่ๆที่นัดรวมรุ่นน้องมาประชุมเพื่อแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับงานของคณะ ที่จะทำละครเวทีสำหรับปีนี้และที่สำคัญแก้วตากับหนูนา รุ่นพี่ได้ขอให้มาช่วยงานละครเวทีที่จะจัดขึ้นในปีนี้ด้วย เมื่อจบการประชุมและได้พูดคุยแบ่งงานในหน้าที่ต่างๆ ร่วมกับพี่ๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองสาวจึงมานั่งคอยเพื่อนอีกสองคนที่ได้นัดกันไว้ โอ๊ย เกินความคาดหมายมาก หนูนาทำตาโตบอกเพื่อน ตื่นเต้นใช่ไหมหนูนา แก้วเห็นอาการของเพื่อนแล้วอดขำไม่ได้ ตื่นเต้นชนิดที่เรียกได้ว่าหัวใจดังตุบตุบตุบจนจะกระเด็นออกมานอกตัวอยู่แล้วเนี่ย แก้วเอ๋ย ที่อยู่ก็ได้มีโอกาส กับประสบการณ์อันแปลกใหม่แบบไม่เคยคิดเลยอะไรแบบเนี้ย ว่าแต่มันดีมากที่ได้มีโอกาสดีๆแบบนี้เนาะ โอ๊ย ฝันเป็นจริง แก้วน่ะจะจดจำสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตแก้วเลยนะหนูนา เราก็เหมือนกัน และเราก็โชคดีด้วยที่มีเพื่อนที่ชอบทำอะไรคล้ายๆกัน และไปด้วยกันได้แบบนี้ เริ่มจากกิจกรรมการแข่งขันทางด้านภาษา กลับไปทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ งานของมหาลัยงานชมรมที่ตามแก้วเข้าไปอีก บอกตรงๆเลยนะแก้ว เราเรียนอย่างมีความสุขมาก เราโทรกลับไปเล่าให้แม่ของเราฟังนะ แม่เราบอกว่าแม่ปลื้มใจในตัวเรา แม่มีความสุขร่วมไปกับเราด้วย แล้วแม่ยังบอกอีกนะว่า ถ้าแม่ขึ้นมากรุงเทพเมื่อไหร่ แม่จะขอนัดพวกแก้วใบหม่อนและหนูนากินข้าว แม่เราน่ะอยากเจอ แม่ยังบอกอีกว่าหนูนาโชคดีที่ได้เจอเพื่อนกลุ่มนี้ หนูนายิ้มจนตาหยีให้เพื่อน สองสาวนั่งคุยกันระหว่างรอเพื่อน แก้วตา หันไปเห็นใบหม่อนกับป่านเดินมา นั่นสองสาว ป่านกับใบหม่อนเดินมาโน่นแล้ว หอบหิ้วอะไรกันมาเยอะแยะเลย ว่าพลางลุกไปช่วยเพื่อนหิ้วของในมือ แล้วพากันเดินมานั่งยังม้าหินตัวเดิม พูดคุยถึงเรื่องเรียน และนัดหมายกันเพื่อติวเนื้อหาแต่ละวิชาก่อนสอบ ตกเย็น ป่านกับใบหม่อน แยกไปชมรมของตนส่วนแก้วกับหนูนา เข้ามาประชุมกับพี่ๆอีกครั้ง เรื่องเตรียมงานละครเวที หลังจากประชุมของวันนี้เสร็จสิ้นลงทุกคนจึงแยกย้าย เพื่อทำหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกัน ในครั้งนี้แก้วตาได้รับโอกาสให้ร่วมในละครเวทีในครั้งนี้ด้วย หลังจากสอบเสร็จทุกคนต้องมาเตรียมงานและฝึกซ้อมการแสดง ซ้อมร้องและต่อบทกับพี่ๆและคณะและอาจารย์ ช่างเป็นเรื่องที่เกินความคิด ของแก้วเป็นอย่างมาก แก้วดีใจมากกับโอกาสดีๆที่ตนได้รับ คิดไม่ถึงว่าตนจะได้รับการคัดเลือกจากพี่ๆและทีมงานที่เห็นความสามารถของตนในหลายๆงานที่รุ่นพี่มักจะตามตัวให้ช่วยงานเสมอๆ จะว่ามีผลงานเข้าตากรรมการก็คงไม่ผิดเป็นแน่ ตัวแก้วเองแอบกรี๊ดอยู่ในใจเช่นกัน และแล้วนางก็ทำสิ่งนั้นอย่างอดใจไม่ไหว กรี๊ด บุญหล่นทับแก้วแล้ว โอ๊ยโอ๊ยพระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ว่าพลางแอบหยิกแก้มตัวเองด้วยความดีใจ เฮ้ย เพื่อนฉันดีใจจนเพี้ยนไปเลยหรือเนี่ย หนูนาแซวพร้อม ยืนเกาหัวไปด้วย และนึกในใจปนชื่นชมเพื่อนว่า แก้ว สิ่งที่แก้วมี แก้วเป็นมันคือความสามารถในตัวแก้วล้วนๆเลยเพื่อน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการสอบภาคการศึกษาที่2 ทุกคนออกจากห้องสอบ ต่างยืนคุยเรื่องข้อสอบกันไปมา เป็นปกติของการสอบ แล้วค่อยแยกย้ายกัน บ้างก็มีนัดกันเพื่อทำกิจกรรมไปตามความชอบหรืออะไรก็ตามเพื่อผ่อนคลาย แก้วแก้ว เสียงรุ่นพี่ร้องเรียกมาแต่ไกล สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล ทุกคนหันไปตามเสียงเรียกของรุ่นพี่ พร้อมยกมือสวัสดี ทักทายตามมารยาทและธรรมเนียม หลังสอบเสร็จ แก้วต้องมาซ้อมที่มหาลัยทุกวัน สะดวกไหมน้อง พี่เปิ้ลรุ่นพี่ปี3ถาม สะดวกค่ะพี่เปิ้ล ไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวกลับไปแก้วคงต้องบอกกับที่บ้านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะเป็นงานของมหาลัยค่ะ ถ้ามีปัญหาบอกพี่นะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยพูดให้ ขอบคุณพี่เปิ้ลมากค่ะ พร้อมยกมือไหว้ขอบคุณรุ่นพี่ที่เป็นห่วง พี่เปิ้ลคะ เราต้องซ้อมในบางวันที่ค่อนข้างดึก มันจะดึกประมาณกี่โมงคะ เผื่อที่บ้านแก้วถามจะได้ตอบท่านถูกนะคะ ไม่น่าจะเกิน3 ทุ่มนะพี่ว่า แต่ไม่เป็นไรนะ พี่เปิ้ลรับอาสาส่งแก้วทุกวันละกัน ดีไหมน้องพี่อ้อรวมหนูนาด้วยนะจ๊ะ พี่เปิ้ลบริการสองสาวเลย แก้วขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ ที่กรุณาแก้ว พูดพร้อม ยกมือไหว้ขอบคุณ แล้วหนูนาล่ะ มีปัญหาที่จะบอกกับที่บ้านไหม ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณป้าหนูนาท่านรับทราบ แล้วก็อนุญาตหนูนาเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังแซวหนูนาด้วยนะคะว่า อย่าทำงานคอล่มแล้วกัน หนูนาโชคดี ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด งานประชาสัมพันธ์ทำสื่อต่างๆ เพื่อโปรโมทละคร ป่านกับใบหม่อนดีใจกับเพื่อนทั้งสองที่ได้รับโอกาส เป็นตัวแทนทำกิจกรรมดีๆ และเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ส่วนสองสาวนั้นทำหน้าที่คอยประสานงานกับฝ่ายต่างๆ และอยากมาดูเพื่อนทำงานและซ้อมละครด้วยในบางวัน หรืออาจจะทุกวันค่อยว่ากันอีกที สองสาวนี่เกินความคาดหมายของป่านมากเลยนะ ป่านพูดขึ้น ป่านชอบใจมากกับข่าวที่ได้รู้มาว่าเพื่อนของตัวเองได้รับบทที่สำคัญได้รับเลือกเป็นตัวละครที่มีบทบาทอย่างยิ่งในครั้งนี้ อย่างว่าแหละ กล้าคิดกล้าแสดง อารมณ์ศิลปินมาเต็มจ้า สวยใสและกังวล อัธยาศัยเป็นเลิศ ใบหม่อนสัพยอกเพื่อนไปพร้อมกับการชื่นชม ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ทำให้สุดฝีมือ พวกเราจะเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ ใบหม่อนโอบบ่าสองสาวผู้น่ารักของเธอด้วยความยินดี แก้วตารู้สึกสุขใจอย่างยิ่งที่เข้ามาเรียนอย่างที่ตัวเองหวังได้มีโอกาสพบเจอเพื่อนที่ดีๆ รักและจริงใจ ใส่ใจเป็นห่วงเป็นใยกันและกัน อย่างกับป่านใบหม่อนแล้วก็หนูนา นอกจากนี้ยังมีรุ่นพี่คอยให้การสนับสนุน และได้มีโอกาสเรียนในแต่ละวิชากับท่านอาจารย์ที่มีความสามารถอย่างยิ่ง เหนืออื่นใดนั้นคือครอบครัวที่มีพ่อแม่ พี่น้องและหลานๆที่คอยให้กำลังใจเสมอมา ถึงแม้ว่าในบางครั้งจะบ่นบ้างดุบ้างตามแต่โอกาสและเรื่องราว สุดท้ายแล้วมันก็คือความรัก ความอบอุ่นจากครอบครัวที่ส่งมาให้แก้วอย่างเปี่ยมล้นนั่นเอง เธอบอกกับตัวเองว่า เมื่อโอกาสมาถึงไม่ว่าเรื่องใดๆหรือว่าสิ่งใดก็ตาม แก้วจะทำมันอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุด พึงระลึกตามที่พ่อเคยสอน แก้วเอ๋ยจำไว้นะลูก พ่อจะบอกเองว่าคนเราเจอดีแล้วต้องรู้จักดีนะลูก ปากพูดมือคนเป็นพ่อก็ลูบหัวลูบหลัง ให้ลูกปานเด็กน้อย ถึงแม้ว่าลูกจะโตเป็นสาวแล้วก็ตาม จ้าพ่อ แก้วจะท่องให้ขึ้นใจไว้เลย แก้วไม่ลืมหรอกพ่อจ๋า ไม่ใช่ท่องอย่างเดียวนะลูก แก้วต้องนำมาปฏิบัติด้วย มันถึงจะส่งผลและทำให้เราพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม สองพ่อลูกยิ้มให้กันด้วยความรักความอบอุ่น แก้วจึงกอดพ่อเอาศีรษะแนบอกคนเป็นพ่อเชิงอ้อน วันนี้ทีมละครเวทีทุกคนจึงมารวมตัวกันตามที่เคยนัดหมาย พี่เปิ้ลเป็นคนอธิบายงานทั้งหมด และแจกงานตามหน้าที่ส่วนบทละครปีนี้ ละครเวที The Musical เสนอเรื่องทรายแห่งรัก ทั้งบทละครและบทเพลงกำลังบรรเลงอยู่ในช่วงของการซ้อมเริ่มต้น และเอาใหม่สลับกันไปมาอยู่แบบนี้หลายๆ ครั้งในแต่ละเรื่องราว จนกระทั่งมาถึงช่วงที่ต้องซ้อมบทเพลงกับดนตรี เสียงไวโอลินเจื้อยแจ้วกังวานบาดความรู้สึกคนฟัง เริ่มต้นของบทเพลง เมื่อตะวันลับลา ฟ้าก็หมองมืดหม่น ทนเงียบเหงาอ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกล กลับอุ่นไอไม่ส่าง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั่น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่า ข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อและมือคร่ำครวญ อิ่มอบอวนไอ อยากจะบอกสักคำ ฉันได้ถลำหัวใจตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทรา ฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝันถึงเธอ เสียงเพลงประกอบละครที่แก้วตาฝึกร้องและซ้อมบท อยู่บนเวทีนั้นทำเอาคนที่นั่งรอดูฉากนี้น้ำตาคลอ และอินไปกับบทละครปนบทเพลงที่ขับกล่อมไปตามๆกัน ทุกคนฟังกันอย่างตั้งใจด้วยความเงียบ นั่นเป็นเพราะนักแสดงกำลังถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลง และบทตัวละครในฉากนี้ และบทบาทตัวละครในฉากนี้ที่ทำให้คนดูเห็นถึงความรัก ความผูกพันมากแค่ไหนของตัวละครในเรื่อง ประกอบกับวันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่ จึงมีผู้คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามารับชมได้มากเลยทีเดียว ป่านกับใบหม่อนก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยเช่นกัน และในนั้นก็มีหนุ่มหน้าใสจากคณะแพทย์คนเดิม มานั่งชมการซ้อมในครั้งนี้ด้วย ตลอดหลายๆสัปดาห์ของการซ้อม หนุ่มหน้าใสคนนี้ที่ใครๆมักเรียกเขาว่าพี่หมอพีม จะชอบมานั่งหลบมุมดูการซ้อมอยู่บ่อยๆ และจะแอบมองสาวน้อยที่ตัวเองหมายตาไว้แบบห่างๆ ด้วยเพราะความเป็นญาติกับคนกำกับละครครั้งนี้เลยได้มีโอกาสทำเช่นนั้น ใบหม่อนหันไปมองทางซ้าย 45 องศาเพื่อน ป่านแม่สาวตาไวกระซิบเพื่อน ให้หม่อนดูอะไรป่าน ไม่เห็นมีอะไรเลย มีสิใบหม่อน นี่ไม่ได้ดังใจป่านเลย ผู้ชายตัวสูงๆหน้าใสๆใส่แว่นออกจะหล่อนะ คนถูกสั่งให้มองพยายามมองหาเป้าหมาย เห็นยัง คนที่นั่งกอดอกตั้งใจจ้องตัวละครบนเวที จนตาไม่กระพริบเลยนะนั่นน่ะ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว แกให้ฉันดูทำไมวะป่าน โอ๊ย ความจำสั้นจริงๆเลยนะแกเนี่ย คนนี้ไง ที่ชอบเข้ามาทักทายยายแก้วบ่อยๆตั้งแต่วันที่รุ่นพี่พาไปเลี้ยงส้มตำข้างมอแล้วไง นึกออกยังล่ะ นึกเร็วนึกเร็วนึกเร็ว นึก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  อ๋อจำได้แล้ว ทำไมป่าน หยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง เฮ้ย อย่าบอกนะว่า แอบมาชอบยายแก้วเพื่อนเราน่ะ มั้ง หางสายตาแอบค้อนให้เพื่อน ได้ไง เดี๋ยวต้องแอบกระซิบถามหนูนาดูก่อน งั้นเราสองคนคอยจับตาดูผู้ชายคนนี้ เอาไว้ให้ดีเลยดีไหมใบหม่อน เยี่ยมเลยเพื่อน พูดแบบนี้ค่อยยังชั่ว ป่านพูดแซวใบหม่อน กลับที่ก่อนหน้าที่ไม่ค่อยได้ดังใจเธอ เมื่อการฝึกซ้อมสิ้นสุดลงพร้อมกับเสียงปรบมือ ให้จากบรรดาผู้เข้าชมที่อยู่ด้วยกันในหอประชุมแห่งนี้ยุติลง ผู้คนจึงแยกย้ายกันไปทักทายชื่นชมพูดคุย กับบรรดาคนที่ตัวเองรู้ใจมีทั้งวิพากษ์วิจารณ์ในผลงานตามแต่จะคุย สองตาใสที่ตอนนี้กลายเป็นเรดาร์สอดส่ายไปยังหนุ่มหน้าใส ที่เดินไปทักทายผู้กำกับกับผู้ดูแล และยืนคุยกันอยู่ ป่าน แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมยะ เห็นชัดเต็มสองตาของฉันเลยแก ผู้ชายคนนี้ปากคุยกับเพื่อนแต่ตาน่ะ มองแต่ยายแก้วของเราตลอด ฉันว่าชัวร์ไม่มั่วนิ่มแน่ๆ ต้องสนใจยายแก้วของเราจริงๆด้วย เอาไงดีเพื่อน ป่านถามใบหม่อนและหันไปมองหน้ากัน เชิงปรึกษากันทางดวงตา สองขาก้าวเดินตรงไปยังเพื่อนรักทั้งสองที่กำลังยืนคุยอยู่กับพี่ในทีม มาแล้วค่ะ ไงคะ เพื่อนเหนื่อยกันไหม ไม่เลยตื่นเต้นมากกว่า เป็นไงบ้างหม่อน ป่าน แก้วแสดงเป็นไงบ้าง เคป่ะ คุณเพื่อน สองสาวยกมือทำท่ากลมๆบอกว่าเคมากเพื่อน หม่อนกับป่านพี่เปิ้ลฝากบอกว่าอย่าลืมไปเอาบัตรเข้าชมการแสดงรอบพิเศษด้วยนะ หนูนาร้องทักเพื่อนมาจากข้างหลัง หุยพี่เปิ้ลนี่โคตรใจดีอะนึกถึงน้องนุ่งอย่างพวกเราด้วย เออ พวกแกนะ กรณีพิเศษอยู่แล้ว เห็นชมพวกแกว่าคอยช่วยประสานงานได้ดีเยี่ยม ได้ดังใจแกมาก งั้นเดี๋ยวต้องไปขอบคุณพี่เขาหน่อยแล้ว ว่าแต่พวกเราจะกลับบ้านกันตอนไหน แก้วกับหนูนาต้องทำอะไรต่ออีกหรือเปล่า ใบหม่อนถามเพื่อน งั้นเดี๋ยวแก้วกับหนูนาไปบอกพี่แก้วกับพี่พลก่อนนะ พวกเราไปด้วย จะไปขอบคุณพี่เปิ้ลด้วย ทั้งสี่สาวยกมือไหว้สวัสดีลาพวกพี่ๆ ทุกคนที่พวกตนเข้ามาทักทาย และกล่าวลาขอกลับบ้านส่วนใบหม่อนกับป่าน ได้ขอบคุณพี่เปิ้ลที่มอบบัตรเข้าชมสำหรับผู้ปกครองให้สองสาว น้องแก้วครับ เหนื่อยไหม เสียงทักทายจากหนุ่มหน้าใสคนเดิม เอ่ยถาม ไม่เหนื่อยค่ะพี่หมอ ขอบคุณนะคะ เออ ลืมแนะนำเลย พี่เปิ้ลกล่าวกับสีดรุณี ขอแนะนำให้รู้จักกับพี่หมอพิมพ์อีกครั้งอย่างเป็นทางการ เป็นญาติและเพื่อนพี่เปิ้ลเอง แล้วก็เป็นเพื่อนรักกับพี่ดนด้วยนะจ๊ะสาวๆ สี่สาวยกมือไหว้อย่างเป็นทางการพร้อมรอยยิ้มไปให้ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับทุกคน แล้วหันไปทางใบหม่อนกับป่านพร้อมส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตร พี่หมอพิมพ์เป็นนักศึกษาแพทย์ปี 3ค่ะ พี่เปิ้ลแนะนำต่อ เขาน่ะฮอตมากเลยนะ ในคณะน่ะ ฝากเนื้อฝากตัวได้นะสาวๆ ใครเจ็บใครได้ป่วยปรึกษาพี่หมอพิมพ์ได้นะ เกินไปเปิ้ล เดี๋ยวน้องๆจะมองพิมพ์แย่ๆไปกันใหญ่นะ ไม่ได้ฮอตอะไรซะหน่อย สวัสดีค่ะ สี่สาวทุกคนยกมือไหว้ พี่เปิ้ลคะ เสร็จงานแล้ว แก้วกับเพื่อนๆขอตัวกลับก่อนนะคะ อ้าว จะกลับกันเลยเหรอ ค่ะ สี่สาวรับคำพร้อมกันแล้วหันหลัง เดินออกมาจากกลุ่มทำให้สายตาของคุณหมอหนุ่ม มองตามอย่างอาวรณ์และแอบเสียดาย ที่ไม่มีโอกาสพูดคุยได้มากกว่านี้อีกตามเคย เพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง น้องเขาช่างเงียบและระวังตัวมากๆด้วย <coughs> เสียงกระแอมของเปิ้ลดังขึ้น มองพอหรือยังฮะนายพรีม เปิ้ลหยอกเพื่อนหนุ่ม อะไร หันไปหรี่ตามองเพื่อนสาว อ้าว เปิ้ลเห็นพรีมเนี่ยมองรุ่นน้องของเปิ้ลอยู่นานแล้วนะ ตลอดเวลาที่มาเจอและมีโอกาสไงสนใจเหรอ บอกก่อนนะคนนี้เปิ้ลหวง น้องเป็นเด็กดี น่ารักทั้งกลุ่มเลย เบื่อจังไม่คนรู้ดี พูดพร้อมอมยิ้มให้เพื่อนสาวกึ่งญาติ เฮ้ยอะไรวะไอ้พีม พลเอ่ยขึ้นบ้าง อย่าบอกนะว่าแกมาหาฉันบ่อยๆช่วงนี้เพราะแอบมาสนใจรุ่นน้องของฉันน่ะ ปกติฉันเห็นนายเอาแต่เป็นคุณชายน้ำแข็งนี่หว่า มีแต่สาวเดินตามพลพูดต่อเพราะเพื่อนเอาแต่นิ่งเฉย พูดมากจริงเลยวะไอ้พลทำไปรู้ดี ถ้าฉันสนใจน้องแก้ว แกสองคนจะว่าอะไรไหม แล้วเปิ้ลจะห่วงไหม ถ้าพีมจะคุยและทำความรู้จักกับน้อง ทั้งพลและเปิ้ลมองหน้าเพื่อนด้วย ไม่อยากเชื่อว่าหมอหนุ่มจะตอบแบบไม่ปฏิเสธเลย รู้กันอยู่ว่าเพื่อนไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลย นี่คงเป็นรักแรกหรือการสนใจสาวของเพื่อนเป็นครั้งแรกตั้งแต่คบกันมาหลายปี จบตอนที่11ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ